สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมที่ดินพร้อมบ้านสวนหลังเล็กๆนะคะ แปลงนี้นะคะพื้นที่ขนาด 210 ตารางวาค่ะ มีบ้านเลขที่ด้วยนะคะ 14/6 หมู่ 9 ตำบลหนองสามวัง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะทุกท่าน มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านหลังเล็กๆ มีไฟฟ้า มีประปา มีอินเทอร์เน็ตครบเลยนะคะ แถมแอร์ให้ 1 ตัวค่ะ และมีศาลาสำหรับนั่งเล่น 1 หลังนะคะ บนพื้นที่บรรยากาศออกแนวสไตล์บ้านสวน มีทั้งไม้ผลและอื่นๆค่ะ ราคาแปลงนี้ 1,560,000 บาทนะคะ อยู่อาศัยกันได้สบายค่ะทุกท่าน พื้นที่ตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีค่ะ เหมาะแก่การอยู่อาศัยนะคะ มีความเป็นส่วนตัวอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติด้วยนะคะ สนใจสามารถนัดชมแปลงจริงกันได้ โดยการนัดหมายล่วงหน้า 3 วันค่ะ สนใจโทรโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายเข้าชมแปลงจริง ต้องติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะคะ JK โนเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้รับชมค่ะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ